นี่ตอนนี้เราอยู่กันที่ Piemonte นะคะ นี่เลยเห็นไหมความสวยงามบนเนินเขาเนี่ยจะเป็นที่ปลูกองุ่นนะคะ เป็นไร่องุ่น ที่นี่เขาจะเน้นปลูกพวกวิโน่แดงวิโน่ขาวนะคะ บา บาเบรา แล้วก็มอสกาโต แล้วก็มีอ่าพวกสปูมันเต้ก็มีนะคะ เป็นแบบโรงงานผลิตเลยด้วยว่าได้ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของในใจกลางเมืองนะคะ นะเราจะได้ยินเสียงนกเต็มเลย อ่ะให้ดูนิดนึง ให้ดูให้ฟังเสียง นะธรรมชาติ และข้างหน้าตรงนี้นะคะ เมื่อเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นสถานีรถไฟ เป็นรางรถไฟ ซึ่งเมื่อก่อนนี้รถไฟจะวิ่งแบบทุกประมาณอ่าสองชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงจะมีหนึ่งขบวนนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยใช้รถกัน เขาก็จะเดินทางกันด้วยรถไฟ ซึ่งเราจะเห็นอ่าอะไร stazione หรือสถานีรถไฟไกลๆตรงนั้นเลยนะคะ ในมุมนู้นนะคะ นั่นแหละ แล้วแถวเนี้ยก็จะเป็นโซนที่ติดกับอาลบาซึ่งเป็นที่เก็บตาตูฟีนะคะ ใครที่ชอบเห็ดตาตูโฟเนี่ยต้องมาบริเวณแถวนี้นะคะ หรือโซนที่อยู่อำเภอติดๆกันนะคะ เขาจะแบบว่ามีอาการมีการทำอาชีพเลี้ยงหมาเพื่อค้นหาตาตูฟีนะคะในป่า แต่โซนแถวนี้อ้ำบอกก่อนเลยนะว่าเป็นโซนที่เขาจะเน้นปลูกองุ่นมากกว่านะคะ เพื่อทำส่งโรงงานผลิตแต่หลังๆนี่เนื่องจากว่ามีเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ ก็อาจจะแบบทำปลูกขายกันน้อยลง แต่เมืองนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่ชาวที่ชาวนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ยจะเป็นคนเยอรมันนะคะ เพราะว่าคนแถวนี้ก็จะพูดเยอรมันได้นิดหน่อยนะคะ โดยเฉพาะร้านค้ายิ่งไปแถวอาลบานี่จะเจอเยอะมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวฝากความสวยงามนะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็น วันนี้อากาศดีมาก แต่ความหนาวอยู่ที่ สิบเก้า องศานะคะ หนาวเย็นใช้ได้เลยเหมือนกัน ตอนนี้เป็นช่วงเวลา แปดโมงใกล้ๆเก้าโมงเช้าแล้วค่ะ ก็จะเป็นช่วงอากาศเช้าๆดีๆ ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยเห็นอะไรที่มันเขียวเขียวอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ก็สดชื่นดีค่ะ อากาศของเขาดีจริงๆ ดีแบบรู้สึกสะอาดอะ หายใจคล่องคอ และบ้านนะคะ ก็จะเป็นบ้านประมาณแบบนี้เนี่ย คือจะมีนอกนอกนอกกระชานบ้านนะคะ ค่อนข้างใหญ่แล้วมีประมาณ หนึ่งถึงสอง แถบของบ้านเลยแหละ แต่ละบ้านเนี่ยเขาก็จะแบบปลูกเต็มที่จะอยู่ที่ประมาณ สี่ สี่ห้าชั้น หกชั้นนะคะ ไม่เกินนะคะ นี่คือลักษณะของตัวบ้าน บ้านแถวคนแถวนี้นะคะ ก็จะใหญ่หน่อยเป็นบ้านใหญ่ มีประมาณ สองสาม ห้องนอนนะคะ สามห้องนอนเป็นต้นไป สองห้องน้ำก็จะใหญ่ใช้ได้เลยล่ะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีนอกกระชานอย่างที่เห็นนี่นะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมมาติดตามกันใหม่นะ สวัสดีจ้า